สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาส่องดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งมีโค้ดแบบนี้อยู่บนเหรียญนั่นเองนะครับหลายคนคงพบเจอแต่ยังไม่รู้ว่าแบบไหนนะครับที่มาจากที่ไหนวัดอะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่มีโค้ดนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับอาจจะมาจากหลายๆสถานที่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะชมจุดสำคัญให้ดีๆจะมีราคาสูงถึงห้าร้อยเท่าครับในส่วนของเหรียญนี้ใครจะเก็บก็ได้ใครจะขายให้ผมผมก็จะรับขอให้เป็นลักษณะแบบนี้โค้ดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้เพื่อนๆนะฮะชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบไหนที่ทางช่องของเรารับซื้อและเหรียญแบบไหนที่เราแนะนำให้เพื่อนๆเก็บกันนั่นเองนะครับวันนี้ใครมีเหรียญที่มีโค้ดแบบนี้เรามาชมกันเลยครับ เพื่อนๆครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมเชื่อว่านะครับยังมีหลายๆคนนะฮะยังเก็บสะสมกันอยู่นะครับแต่ไม่มีตามท้องตลาดแล้วนะครับหลายๆท่านนะครับเมื่อสมัยโบราณโบราณนั้นนะครับจะนำเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะครับมาเจาะรูอยู่นะฮะไปห้อยคอและก็ห้อยแขนให้กับลูกหลานนั่นเองนะครับเชื่อกันว่านะครับจะปลอดภัยเนื่องจากบารมีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้านั้นนะฮะจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าดูสวยงามครับส่วนด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นนะฮะเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับซึ่งมีความหมายมากๆนะครับเนื่องจากด้านหลังนั้นเป็นเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับซึ่งเป็นเรือนะฮะคู่บ้านคู่เมืองนะฮะเป็นเรือศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายพระองค์นั่งมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจึงอยู่ในเหรียญแบบนี้ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณนั้นเชื่อกันว่านะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะฮะจากภูตผีอันตรายจึงทำให้เหรียญนี้นะครับเป็นที่นิยมในสมัยเก่านั้นห้อยคอให้แขนให้กับลูกหลานนั่นเองนะครับหลายท่านก็ยังมีอยู่ใช่ไหมล่ะครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจึงทำให้เกิดนะครับในส่วนของนะฮะครูบาอาจารย์แล้วก็ในส่วนของเกจิต่างๆหรือแม้กระทั่งนะฮะหน่วยงานต่างๆนะฮะผลิตสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับคือทำเป็นโค้ดบนเหรียญนั่นเองนะครับทำเป็นโค้ดบนเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็นะฮะมาแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานหรือลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์เกจินั้นๆครับทำให้เหรียญแบบนี้มีพบเจอนะครับในส่วนของกลุ่มนักสะสมจำนวนมากแต่ผมต้องบอกว่านะครับโค้ดแต่ละโค้ดนั้นนะครับค่อนข้างที่จะหาข้อมูลค่อนข้างที่จะยากมากนะครับจึงทำให้ นะฮะและหลายท่านก็เห็นอยู่ในมือแต่ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับหรือมีราคาซื้อขายกันหรือเปล่านะครับวันนี้เช่นกันครับ Siam Channel นะครับอยากจะฝากไปถึงครูบาอาจารย์นะฮะท่านใดที่มีประสบการณ์หรือมีความรู้มากกว่า Siam Channel หรือท่านมีนะฮะข้อมูลของเหรียญนี้ช่วยตอบใต้โพสต์ให้กับ Siam Channel หน่อยนะครับผมเพิ่งเจอโค้ดลักษณะแบบนี้บนเหรียญหนึ่งบาทในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นั่นเองต้องบอกว่านะครับเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นั้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนั้นมีขบวนการผลิตจำนวนมากนะครับห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ก็จำแนกแจกไปเป็นในเรื่องของผู้สั้นผู้ยาวที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับแต่เหรียญรุ่นนี้มีความสำคัญนะครับจึงทำให้หลายๆเกจินะครับหลายๆสถาบันนั้นนำเหรียญแบบนี้มาทำโค้ดนะครับจึงฝากถามไปถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครับว่าโค้ดลักษณะแบบนี้เป็นของวัดไหนสถานที่อะไรนะครับแต่วันนี้ Siam Channel เพิ่งเจอนะครับเหรียญที่มีลักษณะเป็นโค้ดแบบนี้จึงจะตีราคาให้นะครับในส่วนของราคาขั้นต่ำนั้นอยู่ที่ห้าร้อยเท่าก็คือห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆต้องชมให้จบนะครับอย่าดูแค่โค้ดนะครับผมมีข้อแตกต่างที่พิเศษนะฮะให้เพื่อนๆนะฮะเจาะเข้าไปอีกนะครับเพื่อทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงถึงห้าร้อยเท่านั่นเองนะครับจึงใคร่ขออนุญาตนะครับฝากไปถึงครูบาอาจารย์นะครับหากท่านมีความรู้และก็มีข้อมูลของเหรียญนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหากท่านจะเมตตาโพสต์ใต้คลิปให้กับ Siam Channel หน่อยนะครับสังเกตดูครับนะสังเกตดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวชี้ให้ดูก่อนนี่เป็นโค้ดแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะจุดแรกนะครับจุดที่สองก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆดูช้าๆนิดนึงนะฮะมีสองจุดด้วยกันปกติเหรียญรุ่นนี้จะไม่มีเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับจะไม่มีเห็นไหมครับจะโล่งๆนะฮะดูสวยงามพระบรมรูปของพระองค์ท่านก็ดูโดดเด่นครับนี่คือพระบรมรูปที่อยู่ในใจคนไทยตลอดกาลนะครับมาดูกันครับในส่วนของโค้ดสองจุดนี้นะครับเป็นโค้ดอะไรเพื่อนๆดูช้าๆนิดหนึ่งนะครับท่านจะได้เข้าใจนะครับเผื่อท่านเจอลักษณะแบบนี้ไม่อยากเก็บนะครับมาขายให้กับ Siam Channel เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้ครับดูจุดแรกครับนี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านเห็นอะไรไหมครับหลายๆท่านอาจจะว่าเป็นเห็ดหรือเปล่านะฮะนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเอียงๆนิดนึงนะฮะฝากไปถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครับหากท่านมีความรู้นะครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับหากท่านจะเมตตาบอกเห็นไหมครับนี่คือจุดแรกนะครับผมเพิ่งเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเลยอยากได้ครับเลยจะซื้อของเพื่อนๆครับเห็นไหมครับเห็นโค้ดแบบนี้ไหมครับนี่เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับดูช้าๆนิดนึงเอาชัดๆครับ นี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นโค้ดแน่นอนนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นวัดอะไรหรือสถานที่อะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับสองจุดนี้ฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงฮะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ ผมยังหาคำตอบไม่เจอนะครับแต่ผมชอบเหรียญนี้นะครับ นี่ครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับในส่วนของเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับแต่ว่าจุดที่จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นถึงขนาด Siam Channel ขอประกาศรับซื้อถึงห้าร้อยเท่าหรือห้าร้อยบาทนั้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับนอกจากจะมีโค้ดแบบนี้แล้ว ทั้งสองด้านแล้วนะครับปกตินะครับเพื่อนๆครับ ปกติเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวนะฮะเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับขอบเฟืองจะดูสวยงามแบบนี้ด้านหลังนั้นก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์แต่จะเป็นในส่วนของที่เรียกกันนะครับเพื่อนๆนักสะสมเรียกกันว่าพระเศียรกลับนั่นเองนะเห็นเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นพระเศียรกลับแต่ทุกท่านครับมาดูเหรียญที่เราต้องการนะครับหากเพื่อนๆจะเก็บก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันเพราะว่าเหรียญนี้ผมเชื่อว่าหายากแน่ๆนะฮะยิ่งมีโค้ดด้วยนะครับผมเชื่อว่าหายากแน่ๆนะครับจะเก็บก็ได้จะขายให้เราเราก็จะซื้อเพื่อนๆนะครับดูโค้ดสองโค้ดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ขออนุญาตนะครับหมุนช้าๆเพื่อนๆดูครับเป็นขอบเฟืองเหมือนกันนะครับเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตมาถึง ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญนะครับแต่ว่าสิ่งที่พบเจออีกรอบหนึ่งครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเห็นไหมครับทำไมถึงมีราคาสูงถึงห้าร้อยเท่า นะครับอย่างที่ผมบอกครับเหรียญสวยงามยังไม่พอนะครับเหรียญต้องมีลักษณะที่แตกต่างและสวยงามและโดดเด่นและหายากครับถึงจะทำให้มีราคาสังเกตดูครับเพื่อนๆครับโค้ดด้านหน้าสองจุดนะฮะโค้ดผมยังไม่รู้ที่มานะครับ แต่ผมชอบครับเป็นพระเศียรขวางด้วยนะครับนี่นะครับเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆพบเจอแล้วนะครับเพื่อนๆไม่อยากเก็บ สะสมนะครับอยากจะขายให้เรานะครับหรือว่าเพื่อนๆนะฮะอยากจะมาสอบถามเราหรืออยากจะมาโชว์ให้เราดูว่าเออผมก็มีเหมือนกันนะเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเราได้ครับเราขออนุญาตนะครับขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเพื่อนๆครับ นี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตขึ้นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ นะครับให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไอ ดี ของเราครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ สี่ นะครับนี่ครับอยากขายก็ได้อยากเก็บก็ได้นะครับแล้วก็ฝากไปถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครับเมตตาด้วยนะครับหากท่านมีข้อมูลดีๆช่วยบอกหน่อยว่าโค้ดนี้มาจากวัดอะไรนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ